สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูดาในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การแก้ปัญหาอย่างง่ายค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณครูได้สอนเรื่องการแก้ปัญหาไป ซึ่งปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน จะใช้วิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไป โดยวิธีการแก้ปัญหาจะมีหลายรูปแบบ ในวันนี้คุณครูจะใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเปรียบเทียบนะคะ การแก้ปัญหาแบบเปรียบเทียบ เป็นการพิจารณาเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ โดยการเทียบเคียงของสิ่งของสองสิ่งขึ้นไป เพื่อให้เห็นลักษณะที่คล้ายคลึงกัน เหมือนกัน หรือแตกต่างกัน โดยอาศัยการสังเกตค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะ แตงโมกับส้มเหมือนกันอย่างไร คำตอบนะคะ เป็นผลไม้เหมือนกัน รูปร่างทรงกลมเหมือนกันค่ะ อีกคำถามนะคะ แตงโมกับส้มต่างกันอย่างไร คำตอบ ส้มสีส้ม แตงโมสีเขียว และแตงโมลูกใหญ่กว่าส้มค่ะ คำถามต่อไปนะคะ กล้วยกับแตงโมเหมือนกันอย่างไร คำตอบนะคะ เป็นผลไม้เหมือนกันนั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ กล้วยกับแตงโมต่างกันอย่างไร คำตอบคือ แตงโมรูปร่างทรงกลม กล้วยรูปร่างทรงรียาวค่ะ แล้วถ้าเปรียบเทียบผลไม้ทั้ง 3 ชนิด นักเรียนคิดว่าผลไม้ชนิดไหนรูปร่างแตกต่างจากชนิดอื่น และเพราะอะไรคะ คำตอบคือ กล้วยค่ะ เพราะจากการสังเกต กล้วยมีรูปร่างรียาว ส่วนส้มกับแตงโม มีรูปร่างทรงกลมเหมือนกันค่ะ เรามาดูการเปรียบเทียบอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนคิดว่าหุ่นยนต์ทั้งสองมีความเหมือนและความต่างกันอย่างไรบ้างคะ สิ่งที่เหมือนกันคือ เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันค่ะ มีมือและขาเท่ากัน และใช้สั่งงานผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูความต่างกันนะคะ อย่างแรกเลย คือมีสีที่ต่างกันค่ะ และหุ่นยนต์ด้านซ้ายมีลักษณะคล้ายผู้หญิงค่ะ แล้วหุ่นยนต์ด้านขวามีลักษณะคล้ายกับผู้ชายค่ะ ต่อไปเรามาดูการแก้ปัญหาเกมหาจุดแตกต่างของภาพกันนะคะ โดยเกมจุดแตกต่างของภาพเป็นการนำขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบการเปรียบเทียบมาใช้เพื่อแก้ปัญหาค่ะ โดยขั้นตอนการแก้ปัญหาของเกมจับผิดภาพนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะแบ่งภาพออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน ขั้นตอนต่อไป มองภาพด้านซ้ายของช่องบนซ้าย เทียบกับภาพด้านขวาของช่องบนซ้ายค่ะ จากนั้นวงกลมล้อมรอบจุดที่มีความแตกต่างกัน ที่แตกต่างกันคือหน้าต่างค่ะ จากนั้นมองภาพด้านซ้ายของช่องบนขวา เทียบกับภาพด้านขวาของช่องบนขวาค่ะ จากนั้นวงกลมล้อมรอบจุดที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งจุดที่แตกต่างกันคือพุ่มหญ้าค่ะ ต่อไปนะคะ มองภาพด้านซ้ายของช่องล่างซ้าย เทียบกับภาพด้านขวาของช่องล่างซ้ายค่ะ จากนั้นวงกลมล้อมรอบจุดที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ารูปเป็ดหายไป1ตัวนะคะ และในช่องสุดท้าย เราจะต้องมองภาพด้านซ้ายของช่องล่างขวา เทียบกับภาพด้านขวาของช่องล่างขวาค่ะ จากนั้นวงกลมล้อมรอบจุดที่มีความแตกต่างกัน จุดที่ต่างกันก็คือ ขาไก่งวงหายไปนั่นเองค่ะ ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในหน้าที่ 37-38 นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ